สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eversoul นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวเกม eversoul นะครับได้มีการอัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตอะไรบ้าง วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ทางเพจ Official เพิ่งประกาศมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยละกันก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเติมเกม eversoul ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ บอกชื่อช่อง NutserX ไปด้วยละกันนะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่กับเกม eversoul นะครับ ก็ทางทีมงานนะครับ หรือว่าทางผู้พัฒนานะครับ ได้ทำการบอกเกี่ยวกับการอัปเดต patch มาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับสนใจและก็ใส่ใจผู้เล่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ แจกของเยอะจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้สายฟรีเล่นได้แน่นอนนะครับ เป็นมิตรสำหรับสายฟรี โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเพจ Official ก่อนเลยแล้วกันว่าเขาประกาศอะไรนะครับ ไปดูกันเลย ทาง Developer หรือว่าทางเพจนะครับ ได้แจ้งว่าเขาได้ทำการอัปเดต patch มาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pick Up ตู้นะครับแบนเนอร์ใหม่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Battlefront Stage สิบเจ็ด นะครับ add เข้าไปก็คือบทเนื้อเรื่องนะครับ และเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยละกัน เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแปลภาษาไทยนะครับ ก็เขาบอกว่านะครับได้ทำการอัปเดต patch วันที่ ยี่สิบสาม กุมภานะครับ วันพฤหัสนะครับ แต่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเข้านะครับเขาแจ้งมาว่าเขาได้ทำการปิดอัปเดตเกมนะครับ ผมก็เลยงงแล้วพอประมาณเวลาสามทุ่มกว่าๆนะครับ ผมได้ทำการเข้าเกมไปสรุปเข้าได้ และมีการอัปเดตนิดนึง ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทาง eversoul ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเขาแจ้งมาวันที่ ยี่สิบสาม แต่ทำไมก่อนหน้านี้สองทุ่มกว่าๆในเวลาที่เขาแจ้งนะครับ มันตรงกับเวลาที่ทางเพจแจ้งไว้เลยนะครับ ซึ่งผมเข้าเกมไม่ได้เนาะก็เข้าได้ตอนที่ทางเพจแจ้งว่าเปิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดวันนี้อะดิเขาแจ้งว่าวันพฤหัสไม่แน่ใจนะครับว่าสรุปแล้วอัปเดตวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดต patch เลยแล้วกันนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตู้ไมก้านะครับ แล้วก็ซีฮาเพิ่มมานะครับในระยะกิจกรรมวันที่ ยี่สิบสาม นะครับพฤหัสถึงวันที่ เก้า นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะเปิดก็ลองเปิดดูนะครับสำหรับ สองตัวนี้นะครับ Battlefront Stack สิบเจ็ด นะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าการเพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไปนะครับ ก็ใครที่แบบว่าเล่นเนื้อเรื่องเต็มแล้วก็รอได้เลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องใหม่นะครับ ข้อสามนะครับ ปรับสมดุลวิญญาณนะครับ หรือปรับสมดุล soul หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการ buff และ nerf นะครับสำหรับตัวละครตามนี้เลยนะครับไมก้าซีฮานะครับ เอลินะครับเชอรี่แล้วก็เจดนะครับแล้วก็ลีนี่นะครับแล้วก็มิเลียมนะครับแล้วก็อีซูชานะครับแล้วก็รีเบคก้านั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับมาดูรายละเอียดกันได้นะครับว่ามีในส่วนของการเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Eversoul นี่นะครับสำหรับเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับที่เป็นหัวหอกของการทำ tier list แล้วก็การแจ้งข่าวต่างๆนะครับเขาก็ได้เขียนข้อความมานะครับสำหรับรายละเอียดแต่ละตัวพร้อมรูปภาพด้วยนะครับ ก็ชัดเจนมากพอสมควรนะครับสำหรับเกม Eversoul แล้วก็เว็บไซต์นี้นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวไมก้านะครับตัวไมก้าเองนะครับจากตอนแรกนะครับการใช้แสดงสดน่ารักนะครับก็คือการใช้ skill ของเขานะครับจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์สถานะและการป้องกันการ knockback นะครับมอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เป็นเวลา สิบห้า วิแก่พันธมิตรที่อยู่ในระยะใช่ไหมครับจากตอนแรกนะครับฟื้นฟู mana เต็ม สองร้อย นะครับอันนี้จะเป็น สี่ร้อย แล้วนะครับแล้วก็ สี่ร้อย จาก หก จาก สี่ร้อย เป็น หก นะครับจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน จาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็คือเขาจะฟื้นฟู mana เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่รู้สึกว่า ตัวละครไหนที่มันเล่นไม่ได้นะครับเขาจะทำการ buff เพิ่มให้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของเซฮากันเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะก็หลักๆแล้วนะครับทางผู้พัฒนานะครับจะทำในส่วนของการเพิ่มการฟื้นฟู mana ให้เยอะขึ้นนะครับสี่ร้อยเป็นหก แปดร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับจาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไอร่าเช่นกันนะครับตัวละครนี้นะครับเขาเรียกว่าการใช้ skill ใช่ไหมครับการใช้ skill ของเขานะครับการกู้คืนนะครับอันนี้คือการดูดเลือดนั่นเองนะครับจาก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สาม อันนี้คือเท่าเดิมนะครับอันนี้เท่าเดิมแต่อันนี้จาก หก เป็น ห้า นะครับและลดการฟื้นฟู mana เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี้จาก เจ็ด เป็น หก นะครับจาก แปด เป็น เจ็ด นะครับก็รายละเอียดจะเพิ่มประมาณนี้นะครับลองกด pause ดูอ่านดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์นะครับเชอรี่นะครับตัวต่อมานะครับ เอ ที เค เพิ่ม สิบเจ็ดจุดห้า นะครับอันนี้เท่าเดิมเท่าเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ก็เท่าเดิมเหมือนกันนะครับมันจะมีตัวละครบางตัวนะครับที่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับสำหรับ การอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็คือเจดเหมือนกันนะครับเจดเช่นเดียวกันนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าตอนแรกๆจะเก่งนะครับแต่พอหลังๆเรารู้สึกว่าใช้ในส่วนของตัวละครอื่นดีกว่านะครับก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรมากมายนะครับตัวละครตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับจะเพิ่มในส่วนของการทักษะพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มห้าสิบใช่ไหมครับอันนี้จะเพิ่มไปแค่ยี่สิบห้านะครับก็คือบัฟลงยิ่งลงอีกแล้วเหรอนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องต้องรอรายละเอียดอีกทีนึงนะครับในส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้จะอยู่ในระยะเวลาเปลี่ยนเป็นสามวิเท่านั้นนะครับและค่าบัฟ เอ ที เค เปลี่ยนเป็นสามสิบห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนนี่นะครับ critical เพิ่มขึ้นโคตรเยอะนะครับผมบอกเลยว่าเลนนี่เป็นตัวละครที่น่าจับเอามาเล่นมากๆซึ่งตอนนี้ผมกินไปแล้วนะครับมิเลียมก็ skill การยิงเปลี่ยนไปนะครับกับสำหรับการยิงปกตินะครับอิรุชาก็เช่นกันนะครับการโจมตีปกติของเขาเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับรีเบคก้า นะครับเอฟเฟกต์ตัวละครของเขานะครับการลด mana เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับอันนี้จาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย เปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุป patch note นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าทางเพจ Official นะครับเพิ่งจะแจ้งมา สามชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนวันที่ผิดหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของโซนของเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่โซนของเรามันก็อัปเดตเหมือนกันนะโอเคครับเพื่อนๆทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสรุปการอัปเดต patch แบบรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งฟังยาวนะครับบางทีการนั่งฟังคลิปยาวๆทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อได้นะครับผมก็เลยสรุปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มีอะไรน่าเล่นอีกเยอะนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Eversoul นะครับผมยังเล่นอยู่แล้วก็ยังมัวเมากับการผ่านด่านอยู่นะครับเพราะว่าตัวละครของผมนะครับยังอ่อนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับช่อง NutserX นะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสจ้าเจอกัน